JK โนสวัสดีทุกๆท่านนะคะ มาพบกับที่สวยทำเลดีค่ะ เหมาะแก่การประกอบกิจการนะคะ แปลงนี้นะคะที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างค่ะ อยู่บ้านสะแต้ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมินะคะ พื้นที่ขนาด หกสิบห้า ตารางวาค่ะ เปิดกิจการได้เลยนะคะทุกท่าน อยู่ติดถนนนะคะ สาธารณะค่ะ อยู่ใกล้ถนนสาย สองหนึ่งศูนย์ แก้งคร้อไปชุมแพนะคะที่สวยทำเลดีค่ะ ราคาประหยัดนะคะ เพียง เก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ สนใจนัดชมกันได้ค่ะ สอบถามเพิ่มเติมหรือนัดเข้าชมแปลงจริงนะคะ ติดต่อโทรคุยนัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ JK โน ต้องลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า กดไลค์กดติดตามช่อง JK โน กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ